สวัสดีครับก็แอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันอังคารที่ สิบ มกราคมนะครับสามแถวแถวแรกปกติ สี่ห้า มากับหกเก้าหนึ่งแปด แถวที่สองพิเศษ ห้าเจ็ด มากับศูนย์หนึ่งสามหก แถวที่สาม วี ไอ พี เก้าหนึ่ง มากับสองสามสี่ศูนย์ เมื่อวานนี้ออกเหมือนเดิมเนาะออกไปแล้วออกอีก ศูนย์มาทุกวันนะครับ เมื่อวานนี้สี่หนึ่งศูนย์ใช่ไหม เด่นวันนี้นะครับสี่ห้าครับ มากับเนาะหนึ่งครับศูนย์ครับ หกครับ เก้า สี่ห้าครับสี่หนึ่ง สี่ศูนย์สี่หกสี่เก้าครับ ห้าหนึ่งนะครับห้าศูนย์ห้าหกห้าเก้า หลักร้อยนะครับ สองครับ สองสี่ห้าครับสองสี่หนึ่ง สองสี่ศูนย์ สองสี่หก สองสี่เก้า สองห้าหนึ่งนะครับ สองห้าศูนย์ สองห้าหก สองห้าเก้า เน้นไปที่นะครับ สี่ห้าสี่หนึ่งห้าหนึ่งเมื่อวานนี้ศูนย์เนาะ สองสี่ห้าครับสองสี่หนึ่งแล้วก็สองห้าหนึ่ง สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับผมวัน อังคารที่สิบนะมกราขอให้โชคดีสามตัวแตกครับสวัสดีครับ